วันนี้จูบุจะทำงานหรือจะเล่นจ๊ะ
จะเล่น
จะเล่นเหรอจ๊ะอ๋ออันนี้เล่นอะไรอยู่จ๊ะ
อันนี้กำลัง ทำเครื่อง ปลาอยู่
เครื่องยิงปลาอยู่นะครับผมโอ้โหอันนี้เครื่องยิงปลาเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็น submerse ครับสเลสามศูนย์สี่ครับผม
ไกล
อ่าเป็น brushless นะครับพี่น้องครับ
พ่อพ่อเอาไปยิงไกลไหม
อ่าหาเลยจ้ะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้กับแผงต่อตรงเลย อ่าโอเคครับต่อตรงเลย ครับผม ตัวนี้สเปคของเขาเดี๋ยวดูสเปคนิดนึง ขอดูสเปคหน่อยจ้า อืม ครับสิบสองโวลต์สามสิบเมตรครับโอ้ หย่อนลึกลงไปสามสิบเมตรสบายๆน้ำประมาณสองคิวนะครับสตอบิโด เตินเตินถือไหวครับก็หมายความว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้จูบุนะครับลองให้ดูเลยสตอบิโดไปเลยครับพี่น้องครับลุยครับ
เอาไว้ตรงไหน
อ่ะไว้ไงดีอ่ะ เออไว้ไงดีจะยิงปลาทำไงดีจะยิงปลาทำไงดีอ่ะ โอ้โหปิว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 ครับผมโอเคครับ อ่ะครับ ก็ <coughs> วันมหัศจรรย์ครับของจูบุครับไม่มีอะไรครับก็อยู่กับคุณตาครับมามาเล่นกับตาครับ อ่ะค่อยๆหย่อนครับค่อยๆหย่อนครับค่อยๆหย่อนลงไปหย่อนลงไปหย่อนลงไป อ่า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 ระวังตกตกด้วยนะโอ้โห ไปเลยเอาไปเลยโอเคเคลียร์ครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับอ่ะจับจับเชือกด้วยครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็อ่ะน้ำขนาดไหนขอดูหน่อยจ้า โอ้โห ก็ หนึ่งนิ้วนะครับ กับ submerse ระบบไฟสิบสองโวลต์ อ่าครับผม อ่ะ เอาปล่อยปล่อยปล่อยมือก่อนพ่อเห็นหน่อยอ่ะจังหวะน้ำประมาณนี้อ่ะให้ให้ดูจังหวะน้ำก่อนครับ อืมจังหวะน้ำประมาณนี้ นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ก็น้ำเต็มท่อนะครับประมาณนี้เลยน้ำเต็มท่อครับ อ่าประมาณนี้ อ่าอันนี้ครับ submerse ครับที่อยู่ข้างใต้ข้างล่าง นะเดี๋ยว ต้องขอลุงครับยกยกยกขึ้นมานิดนึงครับให้ดูให้ดูหน่อยว่า submerse ตัวตัวที่เราหย่อนลงไป อ่ะโอเค ตัวนี้ครับได้ยินเสียงนะครับผมอ่าตัวนั้นได้ยินเสียงเลย อ่าโอเค อ่ะโอเคครับหย่อนกลับที่เดิมครับ ครับเดี๋ยวเรา จะลองกับแผงตรงๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านแบต <coughs> นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อกี้เราผ่านแบตไปแล้ว ตอนนี้ กินไฟอยู่ที่สิบสี่ครับ สิบสี่แอมป์ครับอ่าสิบสี่แอมป์แบตหนึ่งลูกสิบสี่แอมป์ครับผมที่เขากิน นะฮะ แบต ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองกับลูกเล็กดูนะครับ อืม นี่ลูกใหญ่นี่ลูกเล็ก ลูกเล็ก ครับลูกเล็กเป็นยังไงมั่ง มาแล้วครับแอมมาแล้วครับมาแล้วครับสิบสามครับ สิบสามครับสิบสามจุดเจ็ดครับโอเคสิบสี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคประมาณนี้ครับสิบสามถึงสิบสี่ครับผมอ่ะลูกเล็กก็ทำงานลูกใหญ่ก็ทำงาน ไอ้นี่ก็สนุกอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ โอเคครับผมอ่ะไอ้นี่หนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวรออีกหนึ่งคลิปครับสองแผงครับ ร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยสิบวัตต์สองอันนี้เราเอามาขนานกันโอเคครับผมเดี๋ยวลองกันเลยครับ <laughs> อ่ะทักทายก่อนคลิปนี้ ทักทายกัน โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ทำงานตามแดดเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ สิบเอ็ดแอมป์ สิบเอ็ดแอมป์ครับ สิบเอ็ดจุดหก แอมป์ ครับระดับน้ำก็เต็มท่อ ประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ต้องการใช้ ใช้น้ำจากท่อบาดาลเล็กๆที่เราขุดลึกลงไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรแล้วก็มีพลังงานเล็กๆอย่างแบตเตอรี่หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์สักสองแผง นะครับก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นแบตอย่างนั้นก็ใช้ได้นะครับ ก็ อันนี้ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการน้ำปริมาณประมาณสัก สองพัน ลิตรนะครับสองคิวต่อชั่วโมงระดับน้ำประมาณนี้ครับ อ่า น้ำ ถ้าต้องการเยอะ submerse หรือปั๊มน้ำก็จะต้องใหญ่กว่านี้กินวัตต์เยอะกว่านี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่วันนี้เรามีสี่ตัวครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ